สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Speed Drifter เตอร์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 กันนะฮะ เนื่องจากไม่ได้เล่นไปนานมากนะฮะทุกคน ก็คือแบบว่า ห่างหายไปแบบ ประมาณเกือบปีได้อ่ะ ครั้งล่าสุดที่เล่นก็คือ เมื่อหลายปีที่แล้วนะ แล้ววันนี้ก็ก็คือลืมไปหมดทุกอย่างแล้วก็แบบว่า ไม่ค่อยรู้อะไรแล้วอ่ะ ก็คือแบบงง ก็เลยเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ตอนนี้ พอดีเพิ่งได้รถเช่ามา เช่าได้เช่ามาสิบเอ็ดวัน เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นด้วยกันนะฮะ ไปในโหมดไหนดี ธรรมดาก่อนก็แล้วกันทุกคน เดี๋ยวถ้าเป็นรอบหน้าเดี๋ยวขอโหมดแรงเลย รอบนี้ขอแบบว่าคลิป อี พี แรกเราขอซ้อมหน่อยก็แล้วกันทุกคน ก็คือวันเนี้ยอยากจะมาดิฟให้ทุกคนได้ดูก็ ก็แค่อยากจะมาดิฟแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากเลย ฮาโลวีนนะฮะ เรามาอยู่ในด่านฮาโลวีนกันนะฮะ ตัวผมไม่ได้แต่งเลย หาที่แต่งตัวไม่เจอ เมื่อกี้ ก็เลย ได้ชุดเช่ามาพอดีไง ก็ไม่ใช่ชุดเช่าสิชุดถาวร ก็เลยหยิบมันมีให้กดขึ้นกูมาแล้ว ไปนะฮะทุกคน โอ้โห แล้วดิฟเกิน ดิฟเกิน ที่หนึ่งนะ ชนชนไม่เป็นไรเรานำอยู่นะตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเขานำเขานำเฮ้ยจะเลี้ยวไปไหนวะ เฮ้ยอย่ามาชนดิเฮ้ยอย่ามาชนเนี่ยเห็นไหมชนมันต้องเสียหลักเลยอ่ะ เห็นไหมโอ้โหไม่ได้ที่หนึ่งแน่รอบนี้อ่ะบอกให้ โอ้ย ฝีมือแย่มากในการเล่นนะฮะทุกคน ชนนู่นชนนี่ชนนั่นแพ้แน่นอนรอบเนี่ย กินไก่ไปเลย โอ้โหรถตั้งเกรด A แล้วมาดูทำขับ เหลือเกรด C นะฮะไปแล้วนะ ทุกคนมีเทคนิคอะไรไหมที่แบบว่า ให้มันแรงอะ เทคนิคการเล่นนะ ผมตอบแทน เนี่ยมัน ผมไม่ค่อยชอบใช้เทอร์โบ เนี่ย โอ้ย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  ที่สามฮะทุกคน โอ้โห นี่หวังว่าจะมาครองตำแหน่งที่หนึ่งนะเนี่ย อีกสักรอบนึงไหมคน รอบนี้ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะ วันนี้มาเพื่อโนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อีกรอบนะอีกรอบนะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะในสำหรับรอบที่สองของเรา ด่านสวนสัตว์นี้ก็คือ ก็คุ้นเคยอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่ไม่ค่อยชนะหรอกด่านเนี้ย โอ้โห เจอเวลสิบห้าเลยอ่ะ คนว่าจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย เจอทั้งเวลสิบห้า ตึงเบ้า ตึงเบ้า ดูทรงแล้วตึงแน่ เกมเริ่มนะฮะ เออ เฮ้ยมันมาว่ะ ลิทมันมาว่ะ เฮ้ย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  ไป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  ทิ้งห่างนะ ตอนนี้ทิ้งห่างนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งห่างนะเออเนี่ยไม่ชอบจะเลี้ยวพลาดอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยชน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  ไปนะไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยเขาเล่นใจเลยเว้ย โน่หนึ่งอะครับผม เอาเป็นว่ารอบนี้ที่หนึ่งนะเดือนที่หนึ่งแต่รอบเมื่อกี้ไม่นับนะฮะรอบเมื่อกี้ถือว่าปล่อยผ่านไปแล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาเป็นเท่านี้ไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย